สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่หน้าสน.หัวหมากนะครับ วันนี้พ่อบ้านอยากสบาย เจอแก๊งคอลเซ็นเตอร์กับตัวนะ เป็นแม่โดนนะฮะ เราก็เลยจะมาแจ้งความนะ เบื้องต้นเราแจ้งไปที่ เอ โอ ที เรียบร้อยนะครับ เขาก็ส่ง เอส เอ็ม เอส ให้เรามาแจ้งความ เดี๋ยวไปดูกันครับ
หลังจากเกิดเรื่องนะครับ เราก็โทรไปที่ เอ โอ ซี นะครับ หนึ่งสี่สี่หนึ่ง นะครับ เขาก็จะพูดคุยกับเราสอบถามรายละเอียด แล้วก็ประสานงานไปทางธนาคารเพื่ออายัดบัญชีปลายทาง แต่การอายัดเนี่ยจะอายัดได้แค่ เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงนะฮะ เราต้องมาแจ้งความ เขาจะส่ง เอส เอ็ม เอส มาให้เรานะครับ ให้เราเอา เอส เอ็ม เอส เนี่ยไปแจ้งความในพื้นที่ที่เราอยู่นะฮะ
ก็ตอนนี้ผมนั่งอยู่ในสน.หัวหมากนะครับ พาแม่มาแจ้งความ อันนี้มีเคสข้างหน้าเรานะครับ อันนี้เคสข้างหน้าเราโดนไปหกแสนกว่าบาทนะ ซึ่งของแม่ผมนี่แค่หมื่นเดียวนะครับ แล้วก็มีเคสข้างๆอยู่ด้วยนะ คือเราในคิวที่สามนะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับ อันนี้เป็นเคสที่หนึ่งนะครับ ที่โดนไปหกแสนกว่าบาทนะ อ่า เคสข้างๆนี่สองหมื่นเก้า อ่า แก๊งคอลเซ็นเตอร์ปลอมเป็นแม่เขาโทรมายืมเงิน เขาคุยก็เสียงแม่ผมซึ่งเหมือน เหมือนเคสผมเลยนะ เคสแม่ผมนี่คือหลานโทรมายืมเงินเหมือนกันเลยนะ ซึ่งก็เป็นเสียงหลานอีก ไม่รู้ว่าทำได้ไงนะ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ อันนี้เป็นผมกับแม่นะครับกำลังให้ปากคำกับเจ้าหน้าที่อยู่นะครับ
ตอนนี้เราก็ได้ใบบันทึกประจำวันมาแล้วนะครับ ทางที่นี่เขาก็จะให้ add ไลน์นะครับ แล้วก็ส่งใบบันทึกประจำวันเข้าไป เดี๋ยวเจ้าหน้าที่ก็จะโทรมานัดสอบปากคำอีกทีนะครับ ไป เดี๋ยวไปดูกันต่อ
อ่า วันนี้เจ้าหน้าที่เขาก็ส่งไลน์มาแล้วนัดสอบปากคำแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวไปขั้นตอนกฎหมาย ไม่รู้จะเปิดเผยได้หรือเปล่า คือในเคสของแม่ผมเนี่ยผมเล่าก่อนเราฟังนะว่าก่อนหน้านี้นะครับ อ่า หลานโทรมาหาแม่บอกว่าเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ ก็แม่ก็เมมโทรศัพท์ใหม่เข้าไป แล้วเหมือนจะเป็นวันรุ่งขึ้นหลานก็โทรมาขอยืมเงิน สามพัน แล้วก็พอโอนให้ก็มาขอเพิ่มอีก เจ็ดพัน พอโอนให้หลานบอกว่าบัญชีมีปัญหานะ อ่า ก็เอาแท็บเล็ตไปซ่อมต้องโอนเข้าบัญชี อ่า ทางร้านแท็บเล็ตนะ วันนี้ อ่า หลานบอกว่าเดี๋ยวจะไปธนาคาร เดี๋ยวทำไปที่ทางติดต่อธนาคารเสร็จแล้วก็จะเอาเงินมาคืนย่า ในวันเดียวกันนะ ทีนี้พอตอนเย็นก็ไม่ยังไม่โทรมา ย่าก็ไม่ได้โทรไป แต่วันรุ่งขึ้น ย่าโทรไปถามหลานว่า เฮ้ย เอาเงินย่าไปเมื่อไหร่คืน ย่า หลานบอกไม่รู้เรื่องเลย อ่า ซึ่งเสียงเนี่ย เสียง เสียงที่ตอนที่คุยโทรศัพท์นะ ตอนโอนเงินเนี่ย ผมก็ยังคุยอยู่ ผมฟังอยู่ในแฮนด์ฟรีนะ คือมันเสียงหลานเลยนะอันนี้ ต้องยอมรับว่าเสียง เสียงเหมือนจริง อืม อันนี้อาจจะใช้ เอ ไอ หรือใช้อะไรผมก็ไม่มีข้อมูลหน้านี้นะ ก็
ผมทำคลิปมาเนี่ยเพื่อให้เป็นวิทยาทานนะครับ คนอื่นจะได้รู้ว่ามันมิจฉาชีพใหม่รูปแบบ รูปแบบนี้ก็มี อ่า แล้วก็อาศัยคนแก่ด้วย ทีนี้ผมได้ถามไปทางหลานนะ หลานบอกว่าก่อนหน้านี้ Facebook หลานโดนแฮ็ก ก็จะได้ข้อมูลไป แต่แก๊ง อ่า มิจฉาชีพเนี่ยเลือกเหยื่อที่ ที่เป็นย่ารู้ได้ยังไงไม่รู้ รู้เบอร์ย่าได้ไงไม่รู้ อันนี้ผมก็ไม่ ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาทำแบบไหน ก็เป็นอุทา อุทาหรณ์นะ เป็นอุทาหรณ์นะ ขอบคุณที่ติดตามช่องพ่อบ้านอยากสบาย แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีครับ